บรรยากาศโดยทั่วไปก็เรียบร้อยดีนะครับ ผมก็มาใช้สิทธิ์ แต่เช้า ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์กันเยอะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้ามาใช้สิทธิ์กันเยอะเนี่ยก็เป็นการส่งเสริม ระบอบประชาธิปไตยของเราให้มีความมั่นคง นะครับยิ่งใช้สิทธิ์กันเยอะ ก็ยิ่งได้คนดีที่สุด มาทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
มีอะไรจะฝากถึงนายกอบจ.คนใหม่บ้างครับในเมืองโคราชเรา
ก็ยังไม่ทราบว่า ท่านใดจะได้เป็นนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ผลการเลือกตั้งแต่ว่าจังหวัดนครราชสีมานั้นถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็เป็นจังหวัดที่มี พื้นฐานในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ถ้าทำเศรษฐกิจที่โคราชให้ดีก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจโดยภาพรวมของประเทศนะครับเพราะ GDP ของโคราช มีส่วนสำคัญกับ GDP ของประเทศไทยแล้วก็ศักยภาพของจังหวัด ทรัพยากรต่างๆที่มีนะครับในเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาล ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันเนี่ย สามารถที่จะนำมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจโดยส่วนรวมได้ฉะนั้นผมคิดว่า บทบาทหน้าที่ที่สำคัญของ นายกอบจ.โคราชก็คือการที่จะ ประสานและก็ต่อยอด กับโครงการใหญ่ๆนโยบายใหญ่ๆของภาครัฐ โดยใช้พื้นฐานที่มีอยู่แล้วในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยให้เกิดประโยชน์ นะครับโดยภาพรวม ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าทำงานประสานกันนะครับ
ท่านครับ
ทั้งนายกอบจและสจเนี่ยนโยบายที่หาเสียงไว้ จะต้องทำตามที่หาเสียงไว้ให้กับพี่น้องประชาชนไหม
ก็ ผมว่าก็โดยปกตินะก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับในการเลือกตั้งทุกระดับนะครับใคร บอกอะไรกับพี่น้องประชาชนไว้นะครับก็ควรจะทำตามนั้นหรือพรรคการเมืองไหนแถลงอะไรไว้ก็ควรจะทำตามนั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่าการเมืองเชื่อถือได้ถ้าการเมืองเชื่อถือได้การเมืองก็มีเครดิต นะครับฉะนั้นการเมืองก็จะมีพื้นฐานที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนก็อยากให้พวกเราได้พยายามรักษาบรรยากาศของความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างภาคการเมืองกับภาคประชาชนหาเสียงไว้อย่างไรก็ต้อง พยายามทำให้สำเร็จในสิ่งที่เราได้พูดเอาไว้
ท่านเคยบอกไว้ว่าปลายปีเศรษฐกิจไทยน่าจะเริ่มฟื้นตัว ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดูแล้ว
ผมก็คิดว่าตัวเลขก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการท่องเที่ยว นะครับก็ถือว่าตัวเลขได้ขยับแล้วก็ตอนนี้ รัฐบาลก็ได้พยายาม เร่งรัดในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับเรื่องของการลงทุน เรื่องของการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ฉะนั้นผมก็คิดว่าตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีตรุษจีนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีบรรยากาศของการจับจ่ายใช้สอยที่ดีนะครับฉะนั้นผมคิดว่าปีนี้เนี่ยถ้าเกิดให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจุดแข็ง แล้วก็ทำได้ดีที่ผ่านมาแต่ว่าเราต้องทำปีนี้ต้องทำให้เกิน 40 ล้านคนให้ได้ นะครับถ้าตัวเลข 40 ล้านคนเนี่ยจะเป็นดัชนีชี้วัดเลย ว่าเศรษฐกิจจะ comeback หรือไม่เพราะก่อนเกิดโควิดเนี่ยเรามี 40 ล้านคน นะครับ ปี 67 ที่ผ่านมาเราปิดที่ประมาณ 35-36 ล้านคนยังขาดอยู่อีก 4 ล้านขาดอยู่ 10% ฉะนั้นถ้าเกิดบรรยากาศภายในประเทศเป็นใจ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็ช่วยกันจัดกิจกรรมอะไร ให้มันดูยิ่งใหญ่มีความเป็นสากลเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเยอะๆดูแลความปลอดภัยต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ย ผมยังเชื่อนะครับว่าปีนี้น่าจะเข้าเป้าในเรื่อง